สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I am Ekka นะครับผมอยู่กับ Honda HR-V eHev กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ครับผมนะจะมาแนะนำทุกคนนะครับผมให้รู้จักกับเจ้า ตัวนี้ครับ นี่มันคือเหมือนคล้ายๆ Paddle Shift นะครับผมแต่มันไม่ใช่นะครับผมมันคือตัวหน่วงความเร็วของเจ้า Honda HR-V eHev ตัวนี้นะครับทุกคนครับผมอ่ะ มันช่วยอย่างไรตัวหน่วงความเร็ว ตัวเนี้ยมัน ประโยชน์ของคนใช้ประโยชน์ของคนขับมันเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับ ขั้นแรกครับทุกคนเรามาสตาร์ทเครื่องกันก่อนนะครับเราสตาร์ทเครื่องกันปุ๊บใช่ไหมครับผมทุกคนครับผม จริงๆแล้วการใช้ตัวหน่วงความเร็วนะครับผมไม่ว่าจะทางซ้ายหรือว่าจะทางด้านขวานะครับผมมันต้อง เป็นโหมดที่รถ ต้องเคลื่อนที่นะครับผมเราถึงจะใช้ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปวิดีโอมาให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า มันใช้งานอย่างไรอะไรยังไงนะครับผมนะแต่ว่าแนะนำว่า ตัวหน่วงความเร็วตรงนี้ ไม่ใช่ paddle shift นะครับผมนะปกติแล้วรถทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีตัวเนี้ยมันคือ paddle shift นะปัดเกียร์ขึ้นปัดเกียร์ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5อะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าสำหรับเจ้า Honda HR-V eHev ตัวนี้นะครับผมนะเป็นตัวหน่วงความเร็วที่เวลาเราใช้ความเร็ว เยอะๆนะครับผมเวลาเราใช้ความเร็วเยอะๆเนี่ย แล้วเราต้องการชะลอโดยที่ ไม่ต้องกดแป้นเบรกทุกคนผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะพอไม่ต้องกดแป้นเบรกปุ๊บผ้าเบรกจะสึกน้อยลงครับทุกคน และอันที่สองก็คือว่าการประหยัดน้ำมันครับผมนะคือพอ ถ้าเราขับเจ้า Honda HR-V eHev คันนี้ บ่อยๆจนคุ้นมือครับทุกคนจะสังเกตว่าโอเคมันเป็นระบบไฮบริดนะเวลาเราเหยียบเบรกหรือว่า ความเร็วมันลดลงสมมุติว่าเราวิ่งอยู่ใช่ไหมแล้วความเร็วมันลดลงเนี่ยมันจะทำการชาร์จไฟเข้าทุกคนประมาณอย่างนี้นะครับ นะมันจะทำการชาร์จไฟเข้า ซึ่งมันก็จะทำให้แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ย เติมไฟเข้ามาเนาะแล้วมันก็จะทำให้ ระบบเนี่ยเรียกใช้แบตเตอรี่ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอัตราประหยัดน้ำมันมันก็จะ ดีขึ้นด้วยนะครับผมนะสำหรับถังนี้ครับผมนะถังเนี้ยผมใช้มาแล้ว635กิโลทุกคน เอเวอเรสที่วิ่งในเมืองครับ 22.5 กิโลเมตรต่อลิตร จัดว่าดีงามนะครับผมในโหมด normal ครับทุกคน นี่เห็นชัดเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้น เพิ่งถังนี้แหละจริงๆผมเพิ่งพิสูจน์นั่นแหละว่าโอเค เราใช้ตัวหน่วงความเร็วแทนเบรกเนี่ย ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันแล้วกันนะครับผมนะ ในคลิปที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับผมว่าโอเคมันใช้งานอย่างไรเวลารถวิ่งนะครับ